ทัพเรือภาคที่สามประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดภูเก็ตเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนครับ พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีเปิดงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดภูเก็ตโดยมีผู้แทนจากตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในการจัดงานดังกล่าวเพื่อที่จะเตรียมความร่วมมือนะครับระหว่างกองทัพเรือภาคที่สามและก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ซึ่งงานดังกล่าวครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับกำลังพลและครอบครัวในสังกัดทัพเรือภาคที่สามครับรวมไปถึงประชาชนทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตและก็พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและก็ผู้บัญชาการทหารเรือภายใต้ปีงบประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
โดยงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดภูเก็ตค่ะมีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ สิบ โมงค่ะ ไปจนถึง สาม ทุ่ม ณ บ้านพักข้าราชการกองทัพเรือ ทัพเรือภาคที่ สาม ตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยในงานนะคะก็จะมีสินค้าราคาประหยัดแล้วก็สินค้าจำเป็นสำหรับการดำรงชีพมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาพิเศษทั้งนี้ทัพเรือภาคที่ สาม ก็จะดำเนินการจัดงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้มีการกำหนดเอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนแล้วก็กำลังพลในพื้นที่ค่ะ